โอกาสขออนุญาตแจ้งเจ้าหน้าที่ตอนนี้เลย
ใช่ แล้วตรงเนี้ยตามกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่า
นะคะ ต้องขออนุญาตแจ้งเลย
ไม่ต้องขออนุญาตแต่ให้แจ้งนี่ผมถือว่าผมแจ้งเป็นวาจาแล้วนะ
นะคะ นี่เราถือว่าแจ้งแล้วนะคะถือว่าแจ้งแล้วนะคะ
ผมถือว่าผมแจ้งเป็นวาจาแล้วว่าผมแจ้งว่าผมจะทำการเครื่อง
อย่างนี้ พี่วนออกทางสาม ไม่ ไปถึงจังหวัดแล้ววนกลับมาถนนเดิมถนนปทุมรังสิต
แล้วเข้าของสาม
แล้วก็มาเข้าของสาม
ไปตัดจัมโบ้
ไป
โบ้เสร็จแล้วมาปุ๊บ
ไม่แยกย้ายผม จบที่ผม
ใช่ใช่
ทุกเรื่องจบที่ผมคนเดียว
ในพื้นที่เนี่ยอยู่ที่คุณสรรักษ์
จบที่ผมคนเดียวไม่ต้องคนอื่นไม่ต้องไปอะไรถ้ามีอะไรเพิ่ม มาเลย แค่นั้นเองไม่มีอะไร
พอดีเขามีพรบชุมนุมสาธารณะมาเพื่อให้การเรียกร้องการชุมนุมเนี่ยมันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ไม่กระทบกับ ผู้อื่น ผู้ใช้ถนนสาธารณะอันนี้เขาก็ ในส่วนของการที่เขาออก หนังสือรณรงค์ ก็เพื่อให้ สาธารณะแต่ตอนนี้ที่อยู่ โอเค แต่ว่าถือที่สาธารณะแล้วเนี่ยเราต้องขออนุญาตเจ้าพนักงาน นั่นเองเจ้าพนักงานที่คือเขาพูดในเรื่องของการรณรงค์
นะฮะ
นะพี่นะ
ครับผม
แต่อย่ารวมแม้แต่ลักษณะของการชุมนุม
นะไม่มี
มันไม่ใช่การชุมนุมเป็นการรณรงค์
อ่ะเข้าใจผมเข้าใจเราคุยกันเนี่ยเรา
ผมขับรถตาม
จริงๆแล้วผู้กำกับอะต้องอำนวยความสะดวกผู้ผม
เข้าใจ เราก็คุย เข้าใจ ใช่ใช่พี่พรบเป็นเรื่องของความสะดวกอยู่แล้วใช่ฮะ
ใช่ ใช่จริงๆแล้ว
ที่ทำไม ผมอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้อง ขอหรือไม่ขอใช่ไหมฮะ
ครับ
คือการขับเคลื่อนของพวกผมเนี่ยมันเป็น เปิด
ครับ
งานเปิด
ครับ
ซึ่งมันไม่จำเป็นที่ ไปแจ้งอะไรก็ได้เพราะว่าเอาก็ว่าตามเนื้อผ้าไปเลยแล้วเราก็ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครจริงๆอ่ะมันต้องเป็นรถยนต์แต่เราก็มาคำนวณเลยให้ท่าน
ครับ ครับครับ
กับอะต้องอำนวยความสะดวกผู้ผม
ใช่ใช่พี่พรบเป็นเรื่องของความสะดวกอยู่แล้ว
ใช่ ใช่จริงๆแล้ว
ที่ทำไมผมอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้อง ขอหรือไม่ขอใช่ไหมฮะ คือการขับเคลื่อนของพวกผมเนี่ยมันเป็นเปิด เราทุกท่านเนี่ย นะออกไปใช้สิทธิ์และออกไปเลือกตั้ง และในการเลือกตั้งครั้งนี้
นะครับ เราออกมาต่อต้าน งานพรรคที่เคยสร้างคุณประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆพรรค อะไรพี่น้องก็รู้อยู่แล้วฉะนั้นก็ฝากหวยบนดินอยากให้มีหวยผู้ชราผู้สูงอายุอยากจะให้มีสวัสดิการในทุกๆด้าน เบอร์ 4เขาเรียกว่าพึ่งพาอาศัยได้นะครับเบอร์ 4พรรคอะไรผมไม่ต้องบอกพี่น้องก็รู้ส้มเนี่ยเคยขึ้นชื่อนะ รอบที่แล้วซัดไป6เขตมี7เขตซัดไป6เขต วันนี้ปทุมธานีปลูกส้ม แต่ลูกออกมาเป็นหนูพี่น้องเอ๋ยมันเป็นหนู เขาจะปักหมุดสสสมาชิกสภาผู้แทน แต่ทีนี้คนที่ไปลงนายกอบตเนี่ย นะที่จะแข่งขันกับคนที่เขาพัฒนาอบตคลองสามมันเนี่ยอย่าลืมนะพี่น้องผมเห็นคลองสามตั้งแต่เป็นสองเลนยังไม่มีความเจริญแบบนี้เลย แต่นายกคนเนี้ยที่บริหารอยู่เนี่ยเขาได้วางแผนคลองสามจึงได้เจริญมาถึงวันนี้ไง ประคองคลองสามจนได้ เจริญมีความเจริญมาถึงวันนี้ไงวัดไทยเก่าที่บริหารประเทศแล้วประสบความสำเร็จ ฉะนั้นรอบนี้เราก็ต้องเลือกคนที่บริหารแล้วมันประสบความสำเร็จ มันจะไปเลือกไอ้พวกที่เห็นงบประมาณเยอะแล้วจะเข้ามาตีกินงบประมาณ ในพื้นที่อบต.คลองสามได้อย่างไร